เรามาบวกคะแนนนักเรียนกันนะครับ สมมุติว่าเรามีคะแนนอยู่สอบ สาม ครั้งนะครับ ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม แล้วเราต้องการรวมคะแนน และก่อนจะรวมเราจะแปลงคะแนนด้วย จากเต็ม ห้าสิบ เราจะแปลงเป็นคะแนน สามสิบ นะครับ บางท่านก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช้วิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ แต่ผมไม่ใช้วิธีอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นี้มันจะทำให้เราเข้าใจยากนิดนึง ผมใช้วิธีว่าเอาตามความเข้าใจคือ ถ้าคะแนนเต็ม ห้าสิบ แล้วเราทำคะแนนได้ สี่สิบสาม เนี่ยก็หมายความว่า เราทำได้ สี่สิบสาม ส่วน ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนคะแนนเราก็จะเขียนเป็น สี่สิบสาม ส่วน ห้าสิบ ทีนี้ถ้าจะคิดเป็นร้อยละเราก็เอาร้อยไปคูณ ถ้าคิดเป็น สิบ ละก็เอา สิบ ไปคูณ พันละก็เอาพันไปคูณนะครับ เพราะฉะนั้นคิด สามสิบ ละ คิดเป็น สามสิบ ก็เอา สามสิบ ไปคูณนั่นเองนะครับ ก็คิดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาใส่สูตรกันเลย เท่ากับ คะแนนนี้ที่ที่เราได้ ส่วน คะแนนเต็มนะครับ ก็คือได้ สี่สิบสาม ส่วน ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ค่อยมาคูณด้วย ส่วนก็คือหารนั่นแหละนะครับ แล้วค่อยมาคูณด้วย ตัวนี้ แล้วก็กด enter ก็จะได้คะแนนออกมา เราลองมาเช็คซิว่าสูตรของเรานั้นมันถูกไหม นะครับ ลองมาเช็คว่าสูตรถูกไหม ก็ลองเติมเลข ห้าสิบ เข้าไป ถ้าเติม ห้าสิบ เข้าไปแล้ว คะแนนเป็น สามสิบ นะครับ คะแนนเต็มตัวนี้เป็น สามสิบ ก็แปลว่าเราทำถูกครับ อ่า เมื่อสูตรถูกแล้ว สำหรับคนต่อๆมา เราสามารถที่จะทำ Auto Fill ลงมาได้เลยไหมครับ ความจริงแล้วมันควรจะได้นะ แต่ว่าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะต้องมีตัวหารคือตัวนี้เสมอสำหรับคะแนนแต่ละคะแนนนะครับ แล้วก็ตัวคือตัวคูณคือตัวนี้เสมอ เพราะฉะนั้นตามหลักแล้วเราจึงจะต้องมาใช้ dollar sign fix ตัวนี้ไว้ครับ dollar sign คือตัวนี้นะครับ fix ไว้ หมายความว่าเมื่อ fix ไว้แล้ว เรา ใช้ auto fill ลงมาแบบนี้ เขาก็จะไม่เปลี่ยนค่าตัวหารนะครับ กับตัวคูณก็จะเปลี่ยนแต่เฉพาะตัวคะแนนคือ ซี สี่ ซี ห้า ซี หก อย่างนี้ลงมาเรื่อยไปนะครับ จากนั้นเมื่อเรา fix อย่างนี้ได้แล้ว เราคำนวณอย่างนี้ได้แล้ว เราก็แค่ Copy อย่างนี้นะครับ ก็เราก็ Copy นะครับ แล้วก็เอามาวาง สอง ที่นี้นะครับ Enter เลย เรียบร้อยครับ ก็ลองทดสอบดูว่าใช่ไหม ถ้าตรงนี้เป็นคะแนน ถ้าตรงนี้เป็นคะแนน หกสิบ ก็จะได้ สามสิบห้า นะ ตรงนี้ โอเค ถูกต้องแล้ว อ่า ตรงนี้ลองดูก็ได้ ถ้าเป็น หกสิบ จะเป็น สามสิบห้า นะครับ ไม่ อ่า เราก็ Ctrl Z กลับมา ตัวนี้ถ้าเป็น เจ็ดสิบ จะเป็น สามสิบห้า เราก็เป็น เจ็ดสิบ เป็น สามสิบห้า แปลว่าถูกแล้ว Ctrl Z เพื่อให้ได้คะแนนคืนกลับมา อ่า อย่างนี้แล้วก็แปลว่าเราได้คะแนนของนักเรียนที่เราเวทคะแนนจากคะแนนเต็มเบื้องต้นมาเป็นคะแนนที่เราเวทน้ำหนักแล้วนะครับ ทีนี้เราจะรวมคะแนนยังไง การรวมคะแนนก็คือการบวกธรรมดานี่เองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ว่าเท่ากับตัวนี้นะครับ บวกตัวนี้ บวกตัวนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ระบายลงมาได้เลยนะครับ auto fill ลงมาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ หรืออีกมีสูตรหนึ่งก็คือว่าเอาสูตร sum ของเรานะครับ เอาสูตร sum บางท่านอาจจะถนัด sum นะครับ ก็ไปที่ sum ก็บอกว่า sum เขาก็จะถามว่า sum ใครบ้างล่ะ เราก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกเอา คลิกเอา แล้วก็คลิกเอา แต่แต่อันนี้ตัวนี้มันบังมันคลิกไม่ได้ครับ เอาเอาใหม่นะครับ ตัวนี้มันบังขึ้นมา มันก็จะคลิกตัวนี้ไม่ได้ เอาใหม่นะ อ่า sum ตัวนี้นะครับ กด Ctrl ไว้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ S เท่าไหร่เนี่ย แล้วก็อ่ะ คอมมา แล้วก็คอลัมน์ S อะเนาะ S เท่าไหร่ S สี่ อ่ะ คอมมา บางทีมันขึ้นมาบังเราก็คลิกไม่ได้อะนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็พิมพ์เอาก็ได้ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็น sum ดี สี่ เอฟ สี่ เอส สี่ นะครับ ก็แปลว่าถูกแล้ว ถ้าใครถนัดวิธีบวกบวกบวกก็ได้นะครับ เท่ากับ ดี สี่ บวก เอฟ สี่ บวก เอส สี่ ก็ได้ มีค่าเท่ากันครับ แล้วเราก็ได้คะแนนรวมของเด็กออกมาแล้วครับต่อมาก็เป็นการคิดเกรดนะครับ การคำนวณเกรด เอาไงดี การคำนวณเกรด มันมีอยู่หลายวิธีครับ วิธีเบื้องต้นชัดเจนเลยก็คือเรากำหนดเกณฑ์ขึ้นมานะครับ เรากำหนดเกณฑ์ขึ้นมา อ่า เดี๋ยวผมจะเอาเกณฑ์ที่สมมุติขึ้นมาให้ดู สมมติว่าเรากำหนดเกณฑ์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเรากำหนดว่าถ้าตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ยได้ C เจ็ดสิบห้า ได้ C บวก แปดสิบ ได้ B แปดสิบห้า ได้ B บวก และถ้า เก้าสิบ ขึ้นไปก็ได้ A ถ้าเรากำหนดอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากำหนดอย่างนี้ปั๊บเราก็มาใส่สูตรตรงนี้อ่ามันสามารถใส่สูตรได้ สูตรที่ใช้กันโดยทั่วไปก็คือสูตร if ก็พิมพ์เลยเท่ากับ if คะแนนเราอยู่ที่ ไอ สี่ ใช่ไหม if ตัวนี้คลิกเอาเลยนะครับ ไอ สี่ เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ คือตัวนี้คลิกเอาเลยนะครับ เอ็ม เก้า เนี่ย ให้มีค่าเป็น value if true ก็ให้มีค่าเป็น A เห็นไหมครับเขาก็จะนำทางเราไปเรื่อยๆ แล้วเราก็คอมมาแล้วก็ if อีกนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกซ้อนเข้าไป ไอ สี่ อีกนั่นแหละ มากกว่าหรือเท่ากับ ตัวนี้คือ แปดสิบห้า ให้เป็น B บวกนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ วิธีการให้มันง่ายขึ้นก็คืออเราขึ้นมาดูตรงนี้เลยก็ได้ครับ เพื่อจะให้ง่ายเรา copy ไปเลยครับ Ctrl C เนาะแล้วก็วางเลยครับหนึ่งอ่าอันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นหนึ่งอันละสองอันสามอันเรามีกี่เกรดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เกรดอ่าลองไล่ไปก่อนนะ เอ็ม เก้า เอ็น เก้า เอ็ม แปด เอ็น แปด เอ็ม เจ็ด อ่าขึ้นมาแล้วนะครับเป็น แปดสิบ ใช่ไหมครับ เอ็น เจ็ด อ่าเขาก็จะขึ้นมา แปดสิบ เป็น B นะ ตัวนี้เราก็มาต่อ เอ็ม หก อ่าถ้าได้ เจ็ดสิบห้าเห็นไหมครับเขาวงให้แล้วเขาวงให้แล้วเป็นสีน้ำเงิน ให้เป็นเกรดอะไร ให้เป็น C บวกก็คือ เอ็น หก แล้ว อันนี้ห้าเนาะห้าเห็นไหมครับเป็น เจ็ดสิบละ แล้วก็เป็นอ่าเป็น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 ห้าเหมือนกันนะครับก็จะเป็น C แล้วก็คอมมาส่วนที่เหลือนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือนั้นก็คงเป็นเกรด F ทั้งหมด เราก็ใส่เป็น เอ็น สี่ ใช่ไหมครับเพราะ F อยู่ เอ็น สี่ คือตรงนี้มองไม่เห็นนี่ครับ N ที่สี่ คือมองไม่เห็นก็ขยับขยับมา แล้วทีนี้เรามี if กี่ตัว หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว เราก็วงเล็บปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ มี if กี่ตัวนั้นนับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า if ห้า ตัวก็วงเล็บปิดไป ห้า ที กด enter นะครับ เห็นไหมครับ ได้ B บวกละคนนี้ แปดสิบห้า ใช่ไหมเห็นไหมครับ แปดสิบห้า กว่าๆได้ B บวกนะครับ เราระบายลงมาอย่างนี้เลยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้นะ มันก็ต้องมันก็ต้องฟิกอีกอะเนาะ เพราะว่ามันจะต้องมีค่าเดิมเหมือนกันเนี่ย เราคลิกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันต้องมีค่าเดิมพวกนี้ให้ตรงกันเสมอ มีค่าเดิมตรงกันเสมอ เราจึงต้องมานั่ง fix พวกนี้ นะครับ นั่ง fix พวกนี้กด เอฟ สี่ เลยก็ได้ครับ fix ค่ากด เอฟ สี่ อย่างเงี้ยนะครับ เอฟ สี่ เอฟ สี่ fix ให้ครบ เอฟ สี่ fix ให้ครบ จริงๆมันก็ลำบากอยู่นะครับ เพราะว่ามันใช้สูตรยาวเนาะมันใช้สูตรหลายอันต้องมานั่งเขียนสูตรแบบนี้ นะครับ แต่ว่ามันก็สะดวกดีตรงที่ว่าพอเราทำเสร็จคนเดียวเนี้ยนะครับ เราก็ระบายอย่างนี้ได้เลย จินตนาการดูว่าถ้าเรามีนักเรียนอยู่สักสองร้อยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ทำคนแรกคนเดียว แล้วเราก็ระบายพืชลงมา ที่จริงเราทำแค่คนแรกตั้งแต่อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ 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 แล้วก็ค่อยระบายทีเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่า โดยธรรมชาติอะเนาะเราก็การสอบครั้งหนึ่งแล้วก็มากรอกครั้งหนึ่งสอบครั้งหนึ่งมากรอกครั้งหนึ่งอ่ะเราก็ทำให้เสร็จเป็นทีๆไปนะครับ ทีนี้ค่าของอันนี้ก็เหมือนกัน ค่าของอันนี้ก็ใช้ if อีกนั่นแหละครับ if อันนี้เท่ากับตัวนี้ให้มีค่าเท่าตัวนี้เราก็มาแก้ค่าพวกนี้ ทีนี้วิธีอย่างนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะ ยุ่งยากอย่างที่เห็นนั่นอยู่นะครับ มันก็มีวิธีอื่นที่มัน ค่อนข้างที่จะ สะดวกและง่ายกว่าก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำวิธีด้วยการใช้ Vlookup ครับ อ้าวล่ะ เรามาเริ่มด้วยวิธี Vlookup กัน ลบอันนี้ออกไปก่อนนะครับ วิธี Vlookup มันหมายความว่า เราจะค้นหาคะแนนที่ใกล้เคียงกับค่าพวกนี้นะครับ คือตั้งแต่ เก้าสิบ ขึ้นไปได้ A ถ้าเจอ แปดสิบห้า ขึ้นไป แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบห้าจุดหนึ่งจุดสอง นี่ให้ B บวกนะ อย่างเงี้ยนะครับ Vlookup เขาก็จะหาให้เราไล่ตั้งแต่ บนลงล่างนะครับสำหรับ Vlookup เนี่ย เพราะฉะนั้นหลักการแรกก็คือข้อแม้ข้อจำกัดเบื้องต้นก็คือว่า จะต้อง พิมพ์ คะแนน ที่ค่าตั้งแต่น้อยไปหามากนะครับ จากน้อยไปหามากนี้นะครับ ถึงจะสามารถใช้ Vlookup ได้นะครับ อ่ามาเริ่มกันเลย ก็คือเราต้องกำหนดอย่างนี้ไว้ก่อน แล้วก็พิมพ์ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ Vlookup ได้ทำตารางไว้ก่อน เท่ากับ Vlookup อ่ะมาแล้วไม่ต้องพิมพ์เองด้วยนะครับ Vlookup ค่าไหนล่ะครับ ก็ Vlookup ค่าคะแนนของเรานั่นแหละ ค่าคะแนนของเรา ค่าคะแนนของเรามันอยู่ไหน ค่าคะแนนของเรามันอยู่ที่ ไอ สี่ นะครับ เมื่อกี้ ไอ สี่ มันมันตัวนี้มาทับมันไม่เห็นนะนะ ที่ ไอ สี่ นะก็บอกเข้าไปว่าให้หา ไอ สี่ นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาให้พวกเราดูก่อนดีกว่า ครับ ผมว่ามาพิมพ์บนนี้ดีกว่าเนาะสนุกกว่าอ่าตัวนี้มา เอาใหม่เอาใหม่นะ เริ่มต้นใหม่ อ่ะ Vlookup แล้วก็ ไอ สี่ แล้วก็ใส่คอมมาพอใส่คอมมาปั๊บเนี่ยเขาก็จะถามว่า table array คือตัวไหน lookup value คือเราจะไปหาค่า ไอ สี่ ค่า ไอ สี่ คือค่าของตัวนี้แหละ ค่าของคะแนนของนักเรียนนะครับ ให้ไปหาที่ตารางไหน เราก็มาหาในนี้ครับ หาในตารางนี้ระบายบอกเขาเลยว่าเอาตารางนี้นะ เอาตารางนี้แล้วก็เอา index ไหน เอาคอลัมน์ไหน คอลัมน์ index ไหน เราก็มาดู เอ๊ะ เราต้องการเกรด แสดงว่ามันจะต้องเป็นคอลัมน์ที่ สอง อันนี้คือคอลัมน์ที่ หนึ่ง อันนี้คือคอลัมน์ที่ สอง เพราะฉะนั้นให้ไปเอาอันที่อยู่คอลัมน์ที่ สอง มาแสดง เราก็พิมพ์เลข สอง ลงไป แล้วก็ใส่คอมมาก็ตอบเข้าไปเรื่อยๆครับ ก็ถามอีกเห็นไหม เอาค่าโดยประมาณ approximate match หรือจะเอา exact match เราเอา approximate ครับ เพราะว่าเราเอาใกล้เคียงกันไง เก้าสิบ ขึ้นไป แปดสิบห้า ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดเลย ตึ๊ก กด enter เห็นไหม คนได้ แปดสิบห้า ขึ้นไปเขาก็ได้ B บวกใช่ไหมอ้าวเราลองอย่างนี้ลงมาได้ไหมครับ ระบาย ก็ไม่ได้ เพราะเหมือนเดิมอีกนั่นแหละครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการ fix ตารางไว้ให้คงที่เนาะ เนี่ยตารางสีแดงเนี่ยที่กรอบสีแดงไว้นั้น fix ซะ เอฟ สี่ เอฟ สี่ enter ลงมา แล้วก็ระบายลงมาแบบนี้นะครับ ระบายลงมาแบบนี้อ่ะระบายไม่สุดเลยอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ได้เกรดแล้วครับ อย่างนี้คือวิธีการที่เราใช้ในการหาในการตัดเกรดนักเรียนนะครับ ใช้วิธี Vlookup ทีนี้ต่อมาแล้วค่าของอันนี้ล่ะ เรากำหนดไว้เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ค่าของนี้เราก็กำหนดไว้เหมือนกัน เราอยากให้ค่ามันตรงกับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ก็เหมือนเดิม ก็หาจาก Vlookup จากค่านี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ให้หา ไอ สี่ เหมือนเดิมแหละ ถ้าเราระบายมาอย่างนี้ ปั๊บ มาดู อ้าว ไม่ใช่นี่ เพราะว่าจาก ไอ สี่ เป็น เจ สี่ ซะแล้ว เราก็ต้องแก้เป็น เจ สี่ นะ แก้เป็น ไอ สี่ เหมือนเดิมนะครับ แก้เป็น ไอ สี่ มันก็จะกลายเป็น B บวก เพราะอะไร เพราะว่ามันยังคงเป็นเลขสองอยู่ เลขสองเนี่ย เขาจะไปดูที่เกรดใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ที่ค่า ค่าของคะแนนเราก็เปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับ ก็ได้ค่าของคะแนน แล้วค่อยระบายลงมาครับ เท่านี้เราก็จะได้ทั้งการรวมคะแนนกำหนดสัดส่วนนะครับ รวมจากสัดส่วน แล้วมาตัดเกรด แล้วอ้าวให้เป็นสองให้เป็นทศนิยมหน่อยซิจะได้สวยๆนะครับ แล้วเราก็ยังได้ไอ้คะแนนของเด็กมาตัดเกรดเรียบร้อยด้วยโดยใช้วิธี Vlookup นะครับ เดี๋ยวก็ลองไปใช้กันดูนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ ยิ่งมีจำนวนนักเรียนมากๆเนี่ย ใช้วิธีแบบนี้แล้วประหยัดเวลาคุ้มค่ามากครับ